เดี๋ยวจีเจอของหาองค์ของหลวงแม่
อ๋อ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ PP DIY Channel นะครับผม มื้อนี้นะครับสีพามาทดสอบเสียงหรือว่าพามาฟังเสียงนะครับ ตู้สูตรอลังการ 12 นิ้วนะครับ ปรับหน้าใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ตู้บ่ได้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตู้นะครับ ตู้อยู่พุ่นนะครับ ไปเบิ่งตู้กัน นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นตู้สูตรอลังการนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะปรับหน้าใหม่นะครับ ปรับหน้าใหม่นี่หมายความว่าก้อนหน้านี้นะครับหน้าด้านหน้ามองใส่ดอกมันสิมาเสมอกับขอบนอกเฮ็ดให้เวลาใส่ดอกเข้าไปแล้วนี่บ่สามารถที่ใส่ตะแกรงปิดคือจังแบบจังสี่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ปรับเปลี่ยนใหม่โดยที่ผมจะขยับตรงที่ผมจะขยับตัวยึดดอกนี่เข้าไปข้างในอีกนะครับย่นเข้าไปเพื่อว่าใส่ดอกเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ เพิ่มเติมหรือว่าอยากที่ใส่ตะแกรงนะครับ ก็สามารถเอาตะแกรงมาปิดหมองนี้เพิ่มได้นะครับ ผมด้านในก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านในของตู้ส่วนด้านหลังนี่ก็ยังไม่ได้เก็บงานแล้วก็สิส่งให้ดอกที่เฮาสิใส่ทดลองนะครับ เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงที่เฮาสิใส่ครับเส้นเก้านะครับ ผม ครับกลางแหลมก็สิมี คาด AB 2,200 วัตต์แล้วก็ตัวนี้คาด D ครับเบสนะครับ 4,800 วัตต์ นะโดยใช้สวิตช์ซิ่ง ในการจ่ายไฟ ด้านหน้าตู้แรกกะสิประมาณนี้นะเป็นตัว demo ตัวทดลอง ใครอยากได้ก็ สอบถามเขามาได้นะครับทำจากไม้อัดแท้ตาภูเขานะครับผม แข็งปึ๊ก แน่น
Take me away from home. Show me all the places I've never known. I will chase the night, race all of
ตอนนี้เขาก็เอาดอกเขากับตู้เรียบร้อย ต่อไปเขาก็ต่อสายสัญญาณนะครับผมสายสัญญาณ เรียบร้อยนะครับ กลางแหลมก็ต่อเรียบร้อย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงเพลงสากลกันลองเอาแต่เสียงกลางกันก่อน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตอนนี้ยังบ่ทันเดี๋ยวเสียงเบียดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราสิไปเอาเสียงเบียดขึ้นพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปเอาเสียงเบียดขึ้นนะครับ
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways,
เสียงเบียดนะครับเฮ็ดให้ใบไม้บนหลังคาร่วงโรยมาทีละใบสองใบนะครับ
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ต่อไปก็ไปฟังเสียงนะครับ รถแห่นะครับ ไฟรถแห่ของพรชัยออดิโอนะครับ
รับตาไว้ผู้สาว
การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเล คือจึงเกวียนบ่มีไม้คำนางำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกตั้งป่าปีนเมื่อได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเอาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา กักขังมโนไว้ดนแต่บ่สันว่าก่อนสิมา จ้าเว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำไป ที่ข้างอกป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้ามกลางบ้านก็ว่าดงคนใจบงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นำในใบบอนยังแน่นอนก็ใจเจ้า
ตอนนี้เราอยู่หลังตู้นะครับ อยู่หลังตู้ประมาณสัก จักเมตรตอนนี้ประมาณสัก30เมตรแล้ว ต้องใส่หูฟังนะครับจังสิได้ยินเสียงเบสครับผม เดี๋ยวผมสิลองถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ50เมตรแล้วครับผม เดี๋ยวเราสิพายางเข้าไปใกล้ๆตู้เบิ่งนะครับ สังเกตเสียงเบียดนะครับ เป็นลูกเป็นลูก อยู่ใกล้ฟังบ่ได้ครับ สังกะสีดังทับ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 
ผู้ใดมันอ่อนให้เศร้า ผู้ใดเศร้าไว้มันเศร้าแต่งสั่งอ่อนในคือเก่าหมอลำก็แห่งมวนก็เก่านี่แหละหมู่เฮา ใจสามพันละ บ่ลำสิ่งน้ำแน่จักก่อนจะกลับเมื่อนอนเมื่อนอนต้อยให้น้องแน่จังหวะ